สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะครับจากช่องแบบบ้านสวยนะต้องเราจะพูดเรื่องบ้านกันนะครับวันนี้พี่เอกพามาชมนะครับระหว่างการเลือกหลังคาสแลบหรือการใช้หลังคาเมทัลชีทเนี่ยอย่างไหนจะเหมาะกว่ากันนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับคือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยจากการที่พี่เอกทำคลิปนี้ก็เพราะว่าพี่เอกออกแบบบ้านหลังหนึ่งตามที่เห็นในสไลด์เนาะ ก็คือทางด้านซ้ายมือที่เป็นตัวหนังสือสีเขียวนะครับก็จะเป็น ตัวหลังคาสแลบคือหลังคาคอนกรีตที่เป็นเรียบๆนะครับส่วนทางด้านขวามือเนี่ยเป็นหลังคาที่เป็นหลังคาเมทัลชีทเนาะทีนี้พี่เอกจะได้เรียนมาว่า ถ้าเอามาออกแบบแล้วเนี่ยใช้กับบ้านหลังหนึ่งที่พี่เอกออกแบบไปเนี่ยมันจะเกิดข้อดีข้อด้อยยังไงเพื่อให้ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยครับพิจารณาประกอบกันไปนะครับเดี๋ยวเราลองดูพร้อมๆกันนะครับ ก็อย่างที่พี่เอกเกริ่นนะครับว่าหลังคาเมทัลชีทนะครับกับหลังคาสแลบนะครับพี่เอกนำมาใช้กับบ้านสองหลังนะ ใช้กับบ้านหลังเดียวเนาะแล้วทีนี้อยากจะให้ท่านเจ้าของบ้านเลือกว่า หลังไหนอย่างไหนมันดีกับบ้านของตัวเองแล้วก็มีข้อดีข้อด้อยยังไงเราไปไล่เรียงกันนะครับ พี่เอกจะพูดถึงในข้อแรกในหัวข้อของ ตัวเมทัลชีทแล้วกันนะครับเริ่มต้นที่เมทัลชีทก่อนเนะไล่เรียงกันไปว่า เมทัลชีทเนี่ยเริ่มต้นด้วยวัสดุก่อนตัวเมทัลชีทเองมันคือ เหล็กนะครับเป็นเหล็กแผ่นบางๆที่เป็นสมัยก่อนก็เป็นสังกะสีแหละแต่ตอนนี้มันหนากว่าสังกะสีนะครับมันเป็นแผ่นเหล็กรีดนะครับตัวเนื้อเบสของเขาจริงๆเป็นแผ่นเรียบๆเลยนะครับแล้วก็มารีดนะครับให้เกิดเป็นลอนเพื่อมาทำเป็นหลังคาได้พอเป็นลอนปุ๊บก็ทำให้มันสามารถจะรับน้ำหนักตัวเขาเองได้แล้วก็ ทำความยาวได้นะทีนี้ เมื่อก่อนเนี่ยตัวเมทัลชีทเองเนี่ย เขาจะมีสีหลักๆที่ใช้คือสีอลูซิงค์นะครับก็คือเหมือนสีถ้านึกไม่ออกก็จะเป็นสีที่เป็น สีเดียวกับสังกะสีนะครับเป็นสีเงินๆนะครับทีนี้ถ้าอลูซิงค์เยอะนะครับก็จะทำให้ความทนทานต่อการเป็นสนิมเนี่ยมากนะครับ แล้วก็ตัวความหนาเองด้วยถ้าเกิดความหนาของตัวเนื้อเหล็กมาก มันก็ทำให้เนี่ยหลังคาเนี่ยแข็งแรงนะครับทีนี้ประเด็นคือสมัยก่อนเนี่ย ถ้าจะดูเนื้ออลูซิงค์ก็คือมันจะมีสเปคนะครับเป็น AZ 100 AZ 150 อะไรประมาณนี้ก็คือถ้าตัว 100ตัวหลังเนี่ยตัว AZ ตัวหลังเนี่ยมันมีค่ามากแสดงว่ามีส่วนผสมของตัวกันสนิมเยอะนะครับคือตัวซิงค์นั่นเองนะครับทีนี้ พอใช้กับโรงงานอุตสาหกรรม มันเป็นสีซิงค์เนาะมันอาจจะไม่สวยพอหลังๆมาเนี่ยเริ่มมีการเคลือบสีนะครับมีสีต่างๆมากมายเข้ามาพอเริ่มเคลือบสีเนี่ยก็เริ่มมีการนำมาใช้กับบ้านนะครับเริ่มเป็นสไตล์ loft ขึ้นมาเป็นสไตล์ที่มัน ดูเรียบๆนะครับ โดยที่เราเห็นทั่วไปคือใช้กับร้านกาแฟนะพวกร้านอเมซอนต่างๆเนี่ยที่เรามาใช้คือมันจะดูเรียบๆนะครับ ทีนี้ ข้อพิจารณาอย่างคือตัวเมทัลชีตเองเขาเนี่ย มันบางมากนะครับ เวลาฝนตกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ เกิดเสียงดังนะครับ พอหลังๆมาก็เลยมีการนำฉนวนเนาะคือพอมีเสียงดังแล้วก็เป็นเหล็กพอเป็นเหล็กปุ๊บมันก็ จะทำให้เกิดการแผ่ความร้อนนะครับทำให้บ้านเนี่ยมันร้อนถ้าเกิดใช้มุงหลังคาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะนะครับมันเหมาะกับพวกโรงงานใหญ่ๆที่เอาไว้เก็บของมากกว่าเราอยู่อาศัยแล้วจะ ลำบากเนาะทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าเราจะใช้จริงๆนะครับก็ ควรจะมีฉนวน พอมีฉนวนเนี่ยวิวัฒนาการของฉนวนก็เริ่มมาอีกนะครับ เริ่มมาเป็นแบบ ฉนวนที่บางๆก่อนเป็นฉนวน PE นะครับฉนวนก็มีหลายประเภทเลยถ้าเป็นสมัยก่อนก็เริ่มที่ PE ก็คือประมาณสัก5มิลเนี่ยไปติดใต้หลังคานะครับ ก็อันนั้นก็ยังเป็นแรกๆเนาะแล้วก็เริ่มมี PU เป็นการฉีดพ่นนะครับฉีดพ่นใต้หลังคาคือสมัยก่อนเนี่ย ผู้ผลิตที่เป็นฉนวนต่างๆเนี่ยยังมีน้อยนะครับพอมีน้อยเจ้าเองตัวฉนวนเองก็เริ่มมีราคาแพงนะครับ พอมีราคาแพงปุ๊บ แทนที่เมทัลชีทเนี่ยตัววัสดุเองอ่ะมันบางนะครับแล้วก็ ตัวต่อตารางเมตรเนี่ยมันถูกแต่พอเจอ ข้อด้อยของเขาจะต้องมาติดฉนวนขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้เราต้องหาฉนวนดีๆพอหาฉนวนดีๆเนี่ยผู้ผลิตก็น้อยก็เลยแพงนะครับแต่พอช่วงหลังเนี่ย ผู้ผลิตหลายเจ้าเริ่มมาทำฉนวนขึ้นมา ได้ความหนามากขึ้นในขณะที่ราคาถูกลงตรงนี้ก็เริ่มน่าสนใจนะครับ ทีนี้ ตัว วัสดุเมทัลชีทเองเนี่ยวิธีการมุงก็คือเขาจะต้อง มีโครงหลังคารับ support มีแปมีจันทันแล้วก็ถึงจะมุงฉนวนได้นะก็เป็นเรื่องปกตินะครับทีนี้เราลองมาดูในส่วนของ ตัวหลังคาสแลบนะครับหลังคาสแลบคืออะไร ก็คือหลังคาคอนกรีตนั่นเองนะครับ คือโดยทั่วไปเนี่ยเราตัวหลังคาคอนกรีตเนี่ย เราต้องมีการ เข้าแบบ นะครับเข้าแบบแล้วถึงจะเทคอนกรีตนะครับทีนี้การสเปคว่า ตัวหลังคาคอนกรีตเนี่ย มันจะต้องรับน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยฉะนั้นก็อยู่ที่ว่า เราต้องการใช้ประโยชน์ยังไงเช่นทำดาดฟ้าเฉยๆไม่ได้ขึ้นมาทำอะไรไม่ได้วางของก็คือเป็นกันฝนอย่างเดียวคือตัวนี้ก็รับหนักน้อยเหล็กเสริมในการ เทคอนกรีตเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเยอะเนาะก็อาจจะเป็นเหล็ก น้อยๆเพราะว่าเราไม่ได้ไปรับน้ำหนักอะไรนะครับแต่วิธีการทำงานก็คือเราก็ต้อง เข้าแบบก่อนนะครับแล้วก็หนุนท้องแบบเราถึงจะผูกเหล็กแล้วก็เทคอนกรีตนะครับแล้วก็ต้องทิ้งคอนกรีตเอาไว้ช่วงระยะเวลาหนึ่งตามข้อกำหนดของวิศวกรแล้วก็ของคอนกรีตนะครับถึงจะแกะแบบได้ถึงจะใช้งานได้นะครับทีนี้หลักในการพิจารณาคือถ้าเราใช้คอนกรีต หลังคาคอนกรีตเนี่ยถ้าเราทำดีนะครับทำระบบกันซึมอย่างดีก็ข้างบนเนี่ยสามารถจะจัดสวนได้ขึ้นไปใช้งานได้เป็นหลังคาดาดฟ้าที่เขาทำเป็นแบบเป็นผับเป็นบาร์กัน เป็นจัดสวนดาดฟ้าอะไรพวกนี้ก็สามารถทำงานได้ใช้ประโยชน์ได้อีกมากมายนะครับถ้าทำดีๆนะครับสามารถรับหนักได้เยอะเลยก็ เป็นไปได้หลายอย่างนะครับแต่ข้อพิจารณาก็คือตัวดาดฟ้าเองเนี่ยเป็นคอนกรีตเนาะพอเป็นคอนกรีตเนี่ย มันมีการแตกการร่อนเพราะว่า ในระยะยาวเนี่ยมันรับแดดโดยตรงนะพอรับแดดเข้าไปเนี่ย มันมีการต่างของอุณหภูมินะครับช่วงข้างบนดาดฟ้าที่โดนแดดเนี่ยมันก็ร้อนนะครับส่วนข้างใต้เนี่ยมันก็มีการแผ่ความร้อนลงมานะครับแต่นี้มันก็ยัง มีความต่างอุณหภูมิเยอะในขณะที่ตัวแผ่นพื้นเนี่ย แผ่นในตัว คอนกรีตที่เทไปเนี่ยมันไม่มากนะครับระยะยาวเนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะมีการรั่วซึมมีการระเบิดของ ตัวคอนกรีตข้างในนะครับคือตัวสนิมตัวเนื้อคอนกรีตเองเนี่ย มันมีรูพุนเล็กๆเนาะมัน ระยะเวลาหนึ่งเนี่ยมันต้องรับน้ำฝนด้วยมันก็มีความชื้นลงมาทำให้เนื้อเหล็กเสริมที่เรา เสริมเข้าไปในเนื้อคอนกรีตเนี่ยมันเกิดการเป็นสนิมได้นั้นในระยะยาวเนี่ยมันก็แตกร่อนออกมาเพราะมันเป็นสนิมแล้วไง ทีนี้วิธีการป้องกันก็คือเราจะต้อง ไปทำกันซึมบนข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้อายุการใช้งานของคอนกรีตมันสูงขึ้นฉะนั้นเนี่ยนอกจากราคาค่าคอนกรีตที่เราเทไปแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีในส่วนของการทำกันซึมนะครับถ้าไม่ทำกันซึมปุ๊บระยะแรกๆก็อยู่ได้แต่พอระยะ ยาวๆต่อไปเนี่ยมันก็ต้องมีปัญหาเนาะนี่ก็คือเป็นอีกข้อหนึ่งในการพิจารณา นะครับอย่างที่พี่เอกบอกไปก็คือ ในส่วนของตัวคอนกรีตเนี่ย มันก็ต่างกันกับตัวเมทัลชีทเพราะว่าตัวคอนกรีตเนี่ย มันมีโครงสร้างนะครับเราต้องทำโครงสร้างไปรับเขานะครับแต่ส่วนเมทัลชีทเนี่ย ไม่มีนะครับก็คือตัวเขาเองก็บางๆแล้วก็เราไม่ได้ไปใช้อะไรข้างบนนะครับก็ข้อนี้ก็ต่างกัน ทีนี้จากที่พี่เอกพูดมาเป็นภาพรวมทั้งหมดเนาะเราลองมาไล่เรียงกันเนาะว่า ตัวทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นยังไงนะครับพี่เอกทำตารางง่ายๆมานะ ทีนี้เราลองดูกันนะครับว่าคุณสมบัติของหลังคาเมทัลชีทกับหลังคาคอนกรีตสแลบมันต่างกันยังไงเราลองดูคุณสมบัติอันแรกคือในด้านการติดตั้งเนาะ การติดตั้งในหลังคาเมทัลชีทเนี่ยเราติดตั้งง่ายนะครับพอมีโครงเหล็ก นะครับแล้วก็ สามารถจะโครงเหล็กโครงหลังคาเสร็จแล้วก็สามารถวางเมทัลชีทได้เลยนะครับอันนี้ไม่ยุ่งยากอะไรแล้วขึ้นไปเดินได้เลยนะครับแต่ในส่วนของหลังคาคอนกรีตสแลบเนี่ยกว่าจะทำโครงหลังคาได้โครงคอนกรีตเนี่ยเราต้องมี มีการเข้าแบบนะครับเป็นแบบอาเส นะครับแล้วก็แบบตัวสแลบเองนะครับก็ต้องมีการผูกเหล็กมีการเข้าแบบท้องเพราะว่า ในระหว่างที่เราเทเนี่ยถ้าเราเข้าแบบไม่ดีเนี่ยคอนกรีตก็ไหลพอคอนกรีตไหลลงมาปุ๊บก็มีโพรงอากาศพอมีโพรงอากาศปุ๊บก็เห็นเนื้อเหล็กก็ต้องมาซ่อมกันอีกนะครับอันนี้ก็เป็นในแง่เทคนิคเนาะทีนี้ระยะเวลาทำงานนะครับก็แน่นอนนะครับถ้าเป็นเมทัลชีทเนี่ย ระยะเวลาในการติดตั้งเนี่ยมันก็ไม่นานเนาะเพราะว่าตัวเมทัลชีทเองเนี่ย เป็นระบบแห้งทั้งหมดนะครับก็คือกึ่งสำเร็จนะครับเอาวางเหล็กเสร็จเชื่อมนะครับเชื่อมโครงหลังคาเหล็กเรียบร้อยแล้วก็เอาเมทัลชีทวางแล้วก็มุงนะครับวันหนึ่งสามารถทำได้หลายสิบตารางเมตรนะครับในขณะที่เราใช้ชุดคนงานไม่เยอะชุดคนงานก็ 2-3 คนเนี่ยสามารถมุงหลังคาได้แล้วนะครับแต่การเข้าแบบคอนกรีตเนี่ย ตัวคอนกรีตที่เป็นหลังคาสแลบนะครับ เวลา เราเข้าแบบเนี่ยเราก็ต้องมีระยะเวลาในการเข้าแบบเนาะต้องมานั่งผูกเหล็กนะครับเราต้องมานั่งเข้าแบบนะครับแล้วช่วงเวลาที่เทเนี่ยเราต้อง เทคอนกรีต วางแผนในการเทนะครับถ้าเราแบ่งการเทไม่ดีเนี่ย การต่อคอนกรีตนะครับเท2ครั้งหรือเทมากกว่านั้นเนี่ย รอยต่อคอนกรีตมันจะทำให้เกิดการรั่วซึมได้ถ้าวางแผนในการเทไม่ดีเนาะแล้วระหว่างเทเนี่ยเราก็ต้องรีบเกลี่ยนะครับฉะนั้น คนงานในการเทเนี่ยถ้าเทียบกับตัวหลังคาเมทัลชีทก็ต้องใช้คนมากกว่านะครับ แล้วก็ระบบการทำงานเนาะ มันก็มีผลเพราะว่าเราต้องเตรียมงานเนาะ อาจจะมีผลต่อการ ย้ายของแล้วก็ดูแลหน้างานนะครับทีนี้ระบบการทำงานของเมทัลชีทเนี่ยเป็นระบบแห้งทั้งหมดเลยนะครับ ใช้โครงเหล็กใช้แผ่นเหล็กนะครับใช้ฉนวนได้ติดมากับเหล็กแล้วแล้วก็ใช้สกรูยิงนะครับในระบบต่างๆเนี่ย ไม่มีตรงไหนที่เป็นส่วนเปียกเลยฉะนั้นการดูแลเนี่ยจึงง่ายนะครับส่วนการทำงานของคอนกรีตสแลบนะครับ ก็เป็นระบบเปียกนะครับคือส่วนที่แห้งก็คือการเข้าแบบการผูกเหล็กต่างๆเนี่ยแต่ส่วนของที่เป็นคอนกรีตมาเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ผสมเองนะครับเพราะว่าการผสมเองเนี่ย มันอาจจะ control ในเรื่องของคุณสมบัติของคอนกรีตไม่ได้นะครับก็เลยต้องมีการ ซื้อคอนกรีตที่ผสมสำเร็จนะครับแล้วก็วางแผนมาเทนะครับทีนี้มันก็ต้องมี ระยะเวลาในการเทนะแล้วการเตรียมการระบบพวกนี้ ระหว่างเทมันก็ต้องมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องก็ต้องระมัดระวังเรื่อง การเข้าแบบว่าถ้าเกิดมันมีตรงไหนรั่วซึมอย่างที่พี่เอกบอกถ้ารั่วซึมมาแล้วเราเทไปเนี่ย น้ำไหลออกจากแบบมากๆเนี่ยมันก็เกิดโพรงอากาศแล้วก็ทำให้เนื้อคอนกรีตเนี่ยมันเสียกำลังแล้วก็ไม่เต็มก็ต้องมาซ่อมงานนะครับอันนี้ก็มีข้อระมัดระวังในการทำงานนะครับมากกว่าตัวเมทัลชีทนะครับทีนี้มาส่วนในเรื่องของการรับน้ำหนักนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าพิจารณาว่า ถ้า ทำระบบหลังคาแล้วเนี่ยเมทัลชีทเนี่ยรับน้ำหนักได้แค่30กิโลกรัมต่อตารางเมตรก็จริงๆไปเดินได้นะแต่ ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วก็ขึ้นไปเดินอาจจะ วางแผนในการมุงทำโซลาร์เซลล์ได้นะวางแผนโซลาร์เซลล์ได้เพราะว่าตัวโซลาร์เซลล์เองเนี่ยก็ ไม่ถึง30กิโลหรือประมาณเนี้ยแต่นี่มันเป็นการกระจายน้ำหนักนะครับแต่ในส่วนของการทำคอนกรีต slab เนี่ยมันรับน้ำหนักได้มากจริงนะครับอยู่ที่ว่าเรา ใส่เหล็กเสริมเท่าไหร่แล้วก็ดีไซน์ตัวโครงสร้างไว้ยังไงนะครับ ข้างบนเนี่ยอาจจะรับน้ำหนักแบบมีแท้งน้ำมีอะไร มีสวนมีการจัดสวนข้างบนมีระบบ สระว่ายน้ำบนดาดฟ้ายังได้เลยนะครับอยู่ที่การออกแบบเนาะแต่แน่นอนแหละถ้าเราทำรับน้ำหนักได้เยอะเนี่ยเราก็ต้องเปลืองโครงสร้างอันนี้ก็ต้องคำนึงถึงนะครับทีนี้ก็ต้องเวทกันว่าเราต้องการใช้ ดาดหลังคาเนี่ยเป็นประเภทไหนถ้าเราไม่ทำอะไรก็ ใช้น้ำหนักกันน้อยคือตัวเมทัลชีทชนะเลิศนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการรับน้ำหนักต้องการจัดสวนอะไรเงี้ยคอนกรีต slab ก็จะตอบโจทย์นะครับทีนี้พอมาดูเรื่องอายุการใช้งานนะครับอายุการใช้งานของตัว หลังคาเมทัลชีทเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเมทัลชีทเองนะครับอย่างที่พี่เอกเกริ่นมาแล้วว่า ตัววัสดุเองเนี่ย มันเป็นแผ่นเหล็กเนาะทีนี้ถ้าบาง ก็ผุเร็วไปเร็วนะครับแล้วชั้นเคลือบบางก็ไปเร็วขึ้นอีกนะครับทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าเราใช้วัสดุหนาขนาดไหนนะครับพวกเหล็กเนี่ยโครงสร้างเหล็กถ้าอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยก็อันตรายและหรืออยู่ตรงอื่นที่ไม่เกี่ยวกับทะเลเนี่ยก็เป็นไปตามธรรมชาตินะครับอาจจะ10ปี20ปีโดยประมาณ นะครับแต่พอในส่วนของคอนกรีต slab เนี่ยตัวเนื้อคอนกรีตเองเนี่ยถ้าพูดถึงตัวคอนกรีตอยู่ได้เป็น100ปีนะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับกรรมวิธีในการ ทำงานและว่าระหว่างที่เราทำหลังคา slab เนี่ยเราทำถูกต้องตามกรรมวิธีไหมถ้าถูกต้องตามกรรมวิธีเนี่ยก็อยู่ได้นานเป็นหลายสิบปีนะครับอยู่คู่กับบ้านเลยถ้าบ้านไม่มีการทรุดการร้าวทำให้ดึงโครงสร้างที่เป็นหลังคา slab เนี่ยมันร้าว ก็ไม่เป็นอะไรก็อยู่ไปยาวๆนะครับ ทีนี้เราลองมาดูว่า ราคานะครับทีนี้เรา พิจารณาว่า ถ้าเราใช้เมทัลชีทนะครับตัวเมทัลชีทเองนะครับตัว ราคาเริ่มแต่โครงหลังคาเนอะก็มีโครงเหล็กนะครับมีโครงเหล็กต่างๆเช่นพวกอาเส จันทันแปรนะครับพวกนี้ แล้วก็ตัวเมทัลชีทเองก็คือระบบโครงหลังคาทั้งหมดจะอยู่ที่4ส่วนนี้ประเด็นก็คือ ถ้าเราเลือกใช้นะครับ ระบบที่ดีนะครับตัวเมทัลชีทเองสามารถจะ take ก็คือมีตัว support เนี่ยอยู่ที่ระยะประมาณสัก1.50 เมตรได้โดยที่เขายังอยู่ได้ด้วยตัวของเองเนาะไม่แอนแล้วก็ไม่พังลงมานะครับก็ทำให้ประหยัดลงนะครับแต่ถ้า เราใช้ระบบคอนกรีต slab แล้วเนี่ย เราก็ต้องพิจารณาแล้วว่าเราต้องการรับน้ำหนักขนาดไหนถ้าไม่รับน้ำหนักอะไรต้องการความเรียบความ ความที่เป็นทรงที่เรียบๆแล้วก็ ต้องการให้มันแบนเพื่อเป็น modern อย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ประหยัดที่สุดของการทำงาน ถ้าเทียบกับการที่เราต้องมารับน้ำหนักทำหลังคาดาดฟ้าอะไรเงี้ยตัวนั้นเราก็ต้องเพิ่มโครงเหล็กเข้าไปอาจจะต้องเทคอนกรีตให้หนาขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาแต่ถ้าเราเปรียบเทียบกันระหว่างเมทัลชีตกับ slab นะครับตัวเมทัลชีตถูกกว่าหลายเท่านะครับอาจ จะครึ่งๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวเมทัลชีตเองเขาไม่มีระบบอะไรซับซ้อนนะครับไม่มีค่าแรงแฝงไม่มีค่าแม่แบบเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาเปรียบเทียบที่พี่เอกเปรียบเทียบให้ทางท่านลูกค้าฟังนะครับ ทีนี้ อย่างสุดท้ายเลยนะครับที่พี่เอกจะให้พิจารณาดูก็คือ ไล่เรียงมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ รูปสุดท้ายที่พี่เอกให้ลูกค้าดูเลยเพราะว่ารูปนี้เป็นรูปที่ พี่เอกจะให้ลูกค้าตัดสินใจนะครับว่า หลังคาสแลบเนี่ยมันมีความลาดเอียงน้อยนะครับ มันอาจจะเรียบๆเลยก็สามารถจะใช้งานได้นะครับก็ไปปรับข้างบนเอานะครับว่าเราจะต้องการให้น้ำออกไปทางไหนก็ปรับผิวอีกทีหนึ่งนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเราใช้หลังคาเมทัลชีตเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องรูปลักษณ์นะครับมันก็จะต้องมีความลาดเอียงของตัวหลังคาเนาะถ้าเราไม่มีความลาดเอียงเนี่ยมันก็จะเกิดน้ำย้อนได้นะครับแล้วก็ มันไม่สามารถจะไปได้เนาะว่าง่ายๆ ทีนี้ประเด็นก็คือ อย่างอื่นเราพิจารณาไปแล้วเรื่องการใช้งานต่างๆถ้าเราไม่เอา ดาดฟ้ามาใช้งานนะเราไม่ต้องขึ้นมาใช้งานต้องวางของที่มากกว่าเมทัลชีตเนี่ย เราต้องการเรื่องราคาเนี่ยยังไงเมทัลชีตก็ตอบโจทย์มากกว่าอันนี้ก็พี่เอกสรุปประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเรา ต้องการ ใช้งานดาดฟ้าด้วยอาจจะตั้งแท้งน้ำนะครับหรือ จะขึ้นไปทำอะไรเอาวางของบ้างอะไรบ้างบาง มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนาะที่ต้องขึ้นมาใช้งานอย่างนั้นก็คือการใช้คอนกรีตสแลบเนี่ย ก็ จำเป็นกว่านะครับแต่ทีนี้ถ้าต้องการประหยัดแล้วอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงเนี่ย ก็คือเมทัลชีตก็จะชนะนะครับก็หลักพิจารณาก็ประมาณนี้เนาะอย่างอื่นพี่เอกก็ไล่เรียงกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ